ไม่ใส่วงใส่แว่นซะด้วยโหแล้วสิวเม็ดโต โอเคครับก็สวัสดีนะครับผม KET EZ ครับผมเหมือนเดิมนะแป๊บนึงไม่ใช่กล้องมันใหญ่ไป โอเค สักประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ลงคลิปว่าผมป่วยนะแล้วผมก็ไปเล่นมาโซโล่มาตกอิมแล้วก็ขึ้นอิมมาได้นะทุกคนเพราะก่อนหน้านี้อาจไปเหลือ0แต้มเนาะโอเคครับผมก็ ลุย ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มครับทุกคนเวลาดีอยู่เวลานี้ เน็ต TOT ไม่ ping ครับ ที่ผมต้องอัดดึกๆเพราะอะไรรู้ไหมคนเน็ต TOT ไม่ ping 300เว้ยไม่รู้ปัญหาอะไรมัน โคตรน่าเบื่อ ไปครับ เปลี่ยนมีดเล่นมันเดี๋ยวทุกคน เป็นมีดซีโนฮันเตอร์กันแล้วก็ เป็นเพลุด โอเค ไหนตลาดมีอะไรมั่งโอ้ยาปืนทำไมมันไม่เป็น Vandal วะเนาะ เปิดมาเจอเพื่อนปิดใหม่แล้วอะหนึ่งคน เล่นอะไรดีงั้นครบไปกันทุกคน
I've got all the time.
A4 วากิวเว้ย สมมติ
Dropping a smoke. Reload.
โอ้โหจะอยู่นู่น เอ้าลวงไปหนึ่งแล้วทีมกู
That's done. Reloading. Enemy spotted A. Reloading.
พี่ก็ใหม่ได้ไหม
Reloading.
คุณไวเปอร์
Reloading.
ไปครับทุกคน
One enemy remaining.
ไปครับทุกคน
Spike down A.
Spike's here.
ปืนโคตรดี skin นี้แม่งโคตรดี ยิ่งโคตรดี skin นี้ แล้วกูไม่ซื้ออะปืนนี้พอถึงจะมีบทเรียนจากคราวที่แล้วมาแต่ผมไม่สน ไอคลิปแรกก็เรื่องที่เราแพ้ eco อะ แล้วผมไม่สนทุกคนผมไม่สนฟัง ในช็อต ลวงอ่ะ เฮ้ยยิงไม่โดนเชี่ย ไปดีกว่า โอ้ มันมาก
Alarm bot out. Placing swarm grenade. Dropping smoke. Reload.
Bomb grenade out. Placing swarm grenade. Bomb grenade.
โอ้ย Reyna 120 โอ้แม่ง
Player standing.
อะไรอ่ะ มันโหดจริง
Alarm bot out. Placing drop in a smoke.
น่าจะวัด อ้าวเรียบร้อยมีคนวัดตายหนึ่ง
No peeking. My ult is ready.
Spike down A.
Spike's my A.
มาบ่อยจัง
Dropping smokes.
มาเยี่ยมบ่อยจังไซนี้
เป็ด เอ เอ
โอ้ย
Back like I never left. That was good. Refreshing.
โอ้ยไม่โดนอ่ะ อยากดันอ่ะ ยับ
เอฟ เอปือ
ดันได้ดันได้ดันได้ สโมกช้าจัง
No peeking.
วันวันวันเจ็ด
Winnable winnable เพื่อนบอก winnable
Drop in a smoke.
นายช็อต
Here, cat.
Spike down B.
Reyna kill.
เฮ้ยเฮ้ยรอกูมองอะไรของกูโอ้ยแปลกๆไรสัตว์
Last player standing.
เฮ้ย โอ้กูมองอะไรของกูวะ โอ้เซ็งตัวเองว่ะ
One enemy remaining.
อุ้ย โอ้
I had a job to do, so I did it.
โอ้ยูโซชาร์ปนะ
So
แม่งโหดจริง
beautiful.
เพื่อนกูโหดจริงตาเนี้ยกูบอกเลย
Drop in a smoke.
โอ้เจ็ดกูรักไก่กินในน้ำ
No peeking.
เฮ้ย
Enemy spotted A.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นได้ไงว่ากู
I can't use that. Refreshing.
เฮ้ย โอ้ มีตัวซ้าย ตัวขวาเชี่ยโอ้ ไม่รู้อีก
Right here.
เอ โอ้
10 seconds left. Spike planted.
Enemy down. My
Last player standing.
เออล่วง
Destabilizing.
โอ้ ไม่แบดว่ะ อันเนี้ยสอง ตัว
One enemy remaining.
โอ้ มันโหดมาก
โบ
โอ้ my god
แมน
โอ้น่ากลัวไม่อยากเพิ่งเจ็ดเจ็ดเป็นคม
Drop in a smoke.
วันนี้เจ็ด นี่ไงไม่เพื่อนกู
No peeking.
หึ
มันไม่โล
เฮ้ยวันมอวันมอ ว้า
One enemy remaining.
เฮ้ย อ้าว
Spike down mid.
โอ้โอเคได้อยู่ เฮ้ย แปลกไรสัตว์ โอ้
Spike planted.
Destabilizing.
เฮ้ย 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 โอ้ถือของอยู่ไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยสักตัว แม่งโดนไกลมากเลยอ่ะ กูโคตรโคตรหนูไปยิงไม่โดน เฮ้ย โห มันขาแข็งมาก
No peeking.
เกือบแตก
เจ็ด yellow ทรีเมน
เฮ้ย เอาเลยหน้าได้หรอ
Like I never left.
One enemy remaining. Spike planted.
อุ้ย inside
เฮ้ย 40 nice โอ้
I'm beating, bro.
โอ้ยบอก don't die don't die กูซิ่งเลยเมื่อกี้นี้เพื่อนบอก don't die
Get out of my way. Nowhere to run. Your wee
One enemy remaining.
โอ้ smoke
Dropping smoke.
Breaking down. Enemy spotted.
เจ back site
Reloaded.
เฮ้ย
Enemy spotted B.
Reloading.
One flank one flank one flank เลยหน้า flank เลยหน้า flank เลยหน้า
ตัว low ตัว low
Last player standing.
เฮ้ย ไม่โดนเลยอ่ะทำไมอ่ะ
Have a kit.
เฮ้ย one more one more เน็ตเน็ต
เน็ตเน็ตเน็ต
เจ้ามันจะเอาให้ได้แล้วมันได้
Breaking down.
Smoke
Dropping smoke.
Smoke ยังตุยเฮ้ย ออกมาอีก
Spike down A.
เฮ้ย โอ้ขวาใกล้อีก เอื้อโอ้แปลกๆแล้วอ่ะ
Turret out.
Reloading.
Dropping smokes.
โอ้แม่นมาก ไม่ได้ยิงเลยปืน
Last player standing.
มันตายโคตรเร็ว
Dropping smoke.
Show me a target. Breaking down.
Placing swarm grenade.
Destabilizing.
เฮ้ย โอ้ย โอ้โห หมดหลอด
แค่แฟง
เฮ้ย One rafter one under โอ้ มันอยู่เยอะจัง
Last player standing.
โอ้ ไม่ได้เล่นอีกแล้วกูโอ้ล้อไรสัตว์
Turret out.
โอ้ เกือบแตกอุ้ย
Headshot.
Revealing area. Found them.
Turret destroyed.
แม่งเยอะทุกไซส์
Reyna killed. Dropping.
No more.
ผม
Initiated. Found them.
แรงก็
เฮ้ยแฟงโอ้ สองตัวเลย โดนไม่ใช่มิด ผ่าละ เอือ
Reloading. Drop in a smoke.
อ๋อเบื่อว่ะฮ่า อยากเล่นมั่ง ไม่เล่นสักที
แทงได้ โอเค
มันจะวางไก่ปะหรือเข้าเบอร์เข้าไหนอ่ะ ก็วางปกตินี่หว่า
โดน
เฮียกูดันแม่งไอ้สัตว์
Dropping smokes.
จ้าแล้ว
Scanning ahead. Nowhere to run!
อุ้ยโอ้โหก็ตาย
โซว่าเอ็กตี้
One enemy remaining.
That's three.
รอครบได้
โหก็แตก ตึมตึม ผมต้องดันแล้วว่ะทุกคนมาวินแรกเรา มาแล้วเพื่อนวินแรกพวกเรา
เนี่ย
เฮีย
ผมหนักกว่าหน่อยวะ
ไม่เป็นไรทุกคน
หนักเลย
Turret out.
Deploying drone.
ไปคิดเล่นงี้เลยเหรอ
yellow yellow yellow
yellow yellow
Dropping smokes.
Stop the fire.
Revealing area.
Get out of my way.
อยู่ไหนวะ
Breaking them.
Plant the spike.
Enemy spotted B.
One enemy remaining.
Refreshing.
เฮ้ย
หลังอันนี้
โอเควินแรก
ชนะอีกรอบหนึ่งรอบหน้าอันติขึ้นที่สอง
เฮ้ย สวยเพื่อน
ยังจะไปดีอยู่นะ สแกน
Revealing area.
จะเข้าที่หลังตีใส่
หัว
โดนไวเปอร์ไม่โดนเจ็ตโดนเจ็ต
Okay. Viper top side. Maybe drop now.
เฮ้ยสองตัวสองตัว
Yellow yellow yellow.
โอ้ยอยู่เยอะจังอะ
Spike down B.
Got the spike.
One enemy remaining.
สวยเพื่อน
เฮียสแกนก็ไม่เจอได้ไงวะซาดมันมาไหนวะ
เชี่ยแม่งหลบแม่งหลบ
Because we are together. Don't forget that.
สงสัยมันกลัว
ขอบคุณโลนะครับชีเว้ยเฮีย
เฮียเพื่อนมาแล้วก็สบาย
ยัง
<laughs>
แต่เพื่อนเพื่อนได้อยู่
เนี่ยรอเพื่อนมาปิดเกมในสองราวเนี่ยชิลเลย
เดี๋ยวจะไป
ต่อปิดเกม แต่พี่กูใจมาแหละเฮียกลัวอะไรวะ
โดน
สมมติเฮ้ย เฮ้ยไม่รอโดนจริงเหรอ
ใกล้ซ้ายใกล้โซว่าไปแล้วไปแล้ว ว่าจะ back site ละ
มี back site นะ เฮ้ยเอาสองกี่ตัวโอ้ย
สองสามตัวเลยนะ
เฮ้ยอยู่เยอะมากนะไอ
อยู่นี่หมดเลย
Standing.
A fine death.
เฮีย
กู
เฮ้ย
เฮ้ย
Scanning
ไอเจ็ด40เพื่อนยิงไป40
ว่า
โอ้ยยิงหัวนัดเดียวมันก็ตายแล้ว
ซาวิลบุรุษ ว่ามาไหนอะ
จะเช็คเพื่อนกูเลย
ติดแล้วนะ
อ้าวได้กลิ่นได้กลิ่น
ไอ้
สวยเพื่อน บอกแล้วเอาวินนี้ไงเนี่ยเก็บไปสี่
เฮีย โอ้
เฮ้ยผมมีเอ้ยผมเก็บอันนี้ได้สี่
Match point.
อะไรวะ
Reloaded. Once we win, just dump all your tech in my lab.
เก็บออฟ
I'll fix
เฮียผมไปทำอะไรมัน
แล้วผมใช้อันติดเลยก็ได้อันติดเคลียร์ได้ ได้โดนโดนก่อน
มันซื้อ OP ได้อยู่นะ
ตัวเดียวแหละมันคงไม่ว่าคือหรอก
<laughs>
Deploying drone.
จริงๆอยาก smoke ไอ้นี่มากเลยอะ
มีไข่ เจ็ดได้ใส่
smoke ครับ
โดน
เราดักตรงที่วางก่อนมันมี
One yellow, one yellow.
ไอ้เหี้ยแพ้เจ็ดใน site เจ็ดใน site เฮ้ย
โดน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 เจ็ดโดนเจ็ดโดนเจ็ดโดน
อุ้ยโอ้วันเวมันอีก
โดนจับ
วิ one more one more Jett
One enemy remaining.
Nice.
ทำแล้วทำแล้ว
ข้างบนนะล่าสุด
On top, on top. Nice GG.
Attackers win.
ไอ้เหี้ยจะชนะพวกเพื่อนกูยากหน่อย <laughs> GG ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยทุกคนเป็นเกมที่สนุกมากเกมนี้ผมบอกเลย เป็นเกมแบบมีรุกมีรับ โอเค เป็นเกมที่สนุกครับ เกมนี้ kill หนึ่งตัวบวก16เอง โอ้โหเอ็มคนเดียว <laughs> โอเคแล้วก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์นะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับผม